ที่ระลึกสินค้าขึ้นชื่อนะครับ การแสดงดนตรีนะครับ แล้วก็จะมีลิเกด้วยนะครับของคณะเพชรพิบูลนะครับครับ แล้วก็มามีกิจกรรมรถรางชมเมืองนะครับ ในวันที่ห้าซึ่ง
ที่ห้าคือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ
ลอยกระทงนะครับ
แล้วเราก็จะมีรถรางในแต่ละรอบสามารถติดตามนะคะได้ในที่เพจ Facebook เทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ ออกร้านค้าจำหน่ายนะคะ อาหารสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ
กิจกรรมอัดแน่นตลอด ห้า วัน ห้า คืนนะครับ
ใช่ค่ะ มารับชมดนตรีเพราะๆจาก
ครับ ครับก็ขออนุญาตนะครับ
เรียนเชิญค่ะท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกค่ะท่านสิริชินหานพิทักษ์พงศ์ค่ะ ประธานในพิธีได้กล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้ค่ะ
เรียนท่านสิริชิน หาญพิทักษ์พงศ์นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ประธานในพิธี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ร่วมงานและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสุวิมลปราบศรีภูมิ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ในนามของคณะกรรมการจัดงาน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เทศกาลลอยกระทง ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน คืนเพ็ญแห่งความภักดี ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น บริเวณสวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติ ประกอบของการดำเนินงานจัดกิจกรรมโครงการดังกล่าว ที่เกี่ยวข้องได้แก่ หนึ่ง การดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาอาชีพต่างๆ และสร้างอัตลักษณ์ของชุมชนท้องถิ่น เพื่อนำไปสู่การก่อให้เกิดรายได้อย่างต่อเนื่อง สอง การจัดจำหน่ายสินค้าอาหารประเภทต่างๆ ของแต่ละกลุ่มชุมชน ประเภทสินค้าอาหารภายในงาน สาม การดำเนินการตกแต่งสถานที่ประดับไฟตามบริเวณสถานที่พื้นที่จัดงาน จัดสร้างจุดเช็คอินถ่ายรูป เพื่อสร้างบรรยากาศดึงดูดกลุ่มนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน ประชาชนทั่วไป สี่ การจัดกิจกรรมด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น การจัดกิจกรรมแสดงวงดนตรีประเภทออเคสตรา การจัดบูธจำหน่ายสินค้าอาหาร โดยในวันที่ ห้า พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดอาชีพ พร้อมกับสร้างรายได้ภายในพื้นที่ สาม เพื่อส่ง
ท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนทั่วไปและแม่ค้าทุกท่านนะครับเมื่อสักครู่นะครับ ผมไปงานของอบจมานะครับเป็นการเปิดงานฝนตกเช่นเดียวกันนะครับ ที่นั่นยกเลิกไปแล้วการเปิดงานนะครับแต่ที่นี่ยังไม่ยกเลิกนะครับอย่างไรก็ตามรู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรติยิ่งที่มีโอกาสได้มาเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมงานลอยกระทงครั้งนี้ซึ่งเป็นพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ของกิจกรรมของสำนักปลัดนะครับเป็นภายใต้โครงการที่ชื่อว่าคืนเพ็ญแห่งความภักดีนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่พวกเราตั้งใจนะครับเทศบาลการจัดงานร่วมกับอบจพิษณุโลกนะครับอบจโลกจะจัดงานฝั่งแม่น้ำด้านนู้นของเราอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับพื้นที่แห่งนี้อย่างเมื่อสักครู่นี้ท่านรองสมบูรณ์กล่าวรายงานแล้วว่าเป็นพื้นที่ของการจัดงานคืนเพ็ญแห่งความภักดีส่วนตรงหน้าวัด หน้าวัดใหญ่ของบ้านของเรานะครับก็กำลังจะเป็นกิจกรรมจองเพลงแห่งศรัทธานะครับส่วนของอบจเนี่ยอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับซึ่งสองกิจกรรมที่จัดร่วมกันก็อยากให้ทุกท่านได้ยนความงามของแม่น้ำน่านทั้งสองฝั่งนะครับแม่น้ำน่านเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านกลางเมืองมีความสวยงามทั้งสองฝั่งไม่ว่าท่านจะยืนอยู่ฝั่งไหนท่านยืนอยู่ฝั่งนี้ท่านก็จะมองเห็นพระราชวังจันทร์จะมองเห็นศาลหลักเมือง ถ้าท่านมองอยู่ฝั่งนู้นท่านก็จะเห็นวัด วัดใหญ่ วัดหลวงพ่อเจริญและครั้งนี้นะครับเป็นความตั้งใจของทางเทศบาลอย่างที่เรียนให้ท่านทราบเมื่อครู่นี้เรานำสิ่งดีๆมาไม่ว่าจะเป็นร้านค้าร้านอาหารที่ชื่อดังแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับพ่อค้าแม่ค้ากิจกรรมวงออเคสตรานะครับมีแล้วก็มีลิเกเพชรพิบูลส่วนของกลางเมืองก็จะมีกิจกรรมการเล่นเต้นคิวโชว์และบูธกิจกรรมมากมายให้ทุกเพศทุกวัยได้มาสัมผัสนะครับได้มาสนุกสนานแล้วก็มาช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมผมได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านที่นี้ร่วมใจกันเปิด กิจกรรมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวลอยกระทงภายใต้ชื่อโครงการคืนเพ็ญแห่งความภักดีประจำปี สองพันสิบแปด ณ บัดนี้ครับ
ผมขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราจะเข้าสู่การเปิดแล้ว
พิธีเปิดสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
แห่งความภักดีค่ะในเทศกาลลอยกระทงของเทศบาลนครพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ได้แล้วครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งแล้วก็จะมีการแสดง
เปิดให้ประชาชนนะคะได้มาเขียนแสดง
ส่งข่าวไปแล้วนะลง แจ้งข่าวให้ด้วย
ค่ะก็อาชีพนี้เขา
ร้าน
สี่คนน่ะสองคนไหมสองคนเที่ยวให้สองคน
มาฝากครับ แล้วสองฝั่งเลยนะ
เออสวมเลยสวมให้ดูหน่อยสวมให้ดูหน่อย อ่าสวมให้ดูหน่อยเป็นยังไง อ่ามันคับเปล่า
ชี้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 อย่างงี้ชี้อย่างงี้อ่า
แจกหน่อยร้านนี้อ่ะ เอาให้เขาสองอันเลย
เขาบอกร้านนี้อร่อยจริงนะครับ ใส่ให้ดูด้วยใส่ให้ดูด้วยใส่ได้ไหมล่ะเดี๋ยว ทานละสองผืน
เขินหน่อยเขินหน่อยเขินหน่อย
สวัสดีค่ะ ใส่ปุ๊บขายดี ยอด
เริ่มหิวแล้วเนี่ยทีนี้ หิวเบียร์ด้วยนะ อ้าวนี่ ครับครับ ข้าเพื่อนของท่านนายกครับ
ห้าผืนเลย
ราคา
นะ
บอกว่าจบแต่ไทย ครับสวัสดีครับขายดีไหม โอ้โห ไม่ตกไม่ตก โอ้นะครับ
ก็ต้องก็เบาอ่ะก็ต้องลงลงว่าเดี๋ยวมัน อันนะพี่ เขายังไม่ได้เปิดเลยเหรอ
ห้ามาฝาก ผืนละห้าสิบ บาทสองผืนร้อย ครับ มาฝากนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขายดีๆนะครับเป็นไง รวยๆทุกคนนะครับ
ครับ
อร่อยนะคะ
นะคะ
ได้มาชิมนะคะ
ร้อนๆ
มีหลายไส้เลยค่ะ
ใช่ร้อนๆ
ได้นะคะ
ท่านนายกสวัสดี
ไม่รู้ว่าเขาเขาจะ ยังมีอีก